ก็เบื้องต้นเลยตอนนี้ประชาชนในเขตพื้นที่เรา นักท่องเที่ยวได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของทรายที่มากับพายุธรรมชาตินะคะก็ทำให้ทราย ไปอยู่ที่ถนนกองที่ถนนเต็มเลยตั้งสองวันที่ผ่านมาเราก็มีเทศบาลก็มีการดำเนินการเอาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมากวาดออกแล้วก็เอารถน้ำมาฉีดฉีด สองวันเมื่อเช้านี้ก็ดำเนินการอีกทีนี้หลังจากที่ประสานกับเจ้าท่าแล้วเพราะว่าเราเทศบาลได้ เจ้าท่าได้ส่งมอบหาดให้เทศบาลเป็นคนดูแลนี้เมื่อประชาชนได้รับความเดือดร้อนเราก็คุยกับเจ้าท่าวันนี้เจ้าท่าก็ได้ลงมาดูพื้นที่จริง ก็ประเมินว่าเราน่าจะมีต้นไม้ที่เอามาปลูกขอบขอบเพื่อซับทรายไม่ให้ไปโดนพี่น้องประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมาเบื้องต้น แล้วก็ทางเจ้าท่าขอให้เราใช้เครื่องมือ ในการสนับสนุนเกลี่ยทรายให้ลงจากระดับพื้นฟุตบาทลงไปอีกประมาณสิบเซนเนี่ยค่ะแล้วก็ slope ทรายประชาสัมพันธ์ถึงเขตอันตราย ของนักท่องเที่ยวที่จะเดินไปถ่ายรูปประมาณนี้ค่ะ
คาดว่าป้ายกับการจะลงพื้นที่เนี่ยที่จะเราจะแก้ไขเนี่ย จะลง
ป้ายเดี๋ยวน่าจะลงทันทีนะคะป้ายที่เตือนให้ความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวก็คงน่าจะเดี๋ยวกลับจากตรงนี้ไปก็จะไปดำเนินการทำป้ายให้ให้ก่อนแล้วก็ส่วนเรื่องเครื่องจักรอะไรพวกนี้เดี๋ยวไปหารือกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก็คงจะดำเนินการให้ให้เร็วที่สุดเพราะว่าบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ครับ ทรายมันก็อ่าวพัทยา กลายเป็น สิบเมตรนะครับแต่ทรายไม่ได้ไปไหนนะทรายมันอยู่ที่นี่แหละนะครับอยู่ในพื้นที่ที่ที่ลักษณะ slope ที่มันหายไป ครับทรายก็ยังอยู่บริเวณด้านหน้านี่แหละนะครับ
ห่างไม่อะไรไม่ต้องใกล้มากครับ
อ๋อในในในด้านหลังเดี๋ยวไว้แต่เรื่องเร่งด่วนก่อนใช่ใช่ตรงนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนก่อนเพราะว่ามันจะทำให้เกิดในเรื่องของ ความไม่ปลอดภัยให้กับประชาชนเพราะว่าคนมาตลอดเลย